สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเอื้องฝ่ายขายจากโยรัชดาค่ะ วันนี้เอื้องมีรถเข้าใหม่มานำเสนอลูกค้าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จะเป็น Honda Accord นะคะ จี สิบ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ จด สองพันยี่สิบ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมของลูกค้าทุกท่านเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะดีไซน์สปอร์ตหรูหราเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ พร้อมกับไฟหรี่แบบ แอล อี ดี กระจังหน้าดีไซน์โครเมียมนะคะ ซึ่งเพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้รถคันนี้ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถนางฟ้ายอดนิยมนะคะ ก็คือตัวนี้ช่วงล่างเกาะถนนยอดเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านรอบตัวรถกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านรอบตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ จะมาพร้อมแม็กแท้จาก Honda จากโรงงานนะคะ ขนาดขอบ สิบเจ็ด ดีไซน์สปอร์ต ลายแม็กสวยหรูนะคะ ดูดีมากค่ะ แล้วก็รอบด้านนะคะ จะเป็นชุดแต่งจากทางโรงงาน Honda แท้นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังของตัวรถนะคะ ไฟท้ายดีไซน์สปอร์ตหรูหรามากค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ ห้องสัมภาระท้ายนะคะ ตัวนี้อเนกประสงค์มากค่ะ กว้างขวาง แล้วส่วนรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ กับกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ สามารถปรับมุมมองได้สามทิศทางค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับพวงมาลัยดีไซน์หรูหราสปอร์ตนะคะอ่าพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ แล้วที่หลักๆเลยรุ่นนี้นะคะ จะมีระบบ Paddle Shift นะคะ ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยได้นะคะ ตัวนี้จะมี Cruise Control นะคะ ที่ช่วยความเมื่อยล้าในขณะขับขี่ระยะทางไกลค่ะ มาพร้อมกับอ่าหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับแอร์แยกอิสระซ้ายขวาสามารถปรับอุณหภูมิตามต้องการได้เลยค่ะ พร้อมที่วางแก้วนะคะสองจุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ภายในรถคันนี้ดีไซน์สไตล์ two-tone นะคะ หรูหรานะคะ คือตัวนี้จะมีแอร์ตอนหลังนะคะ เย็นสบายค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพนักพิงแขนนะคะ ดีไซน์สปอร์ตหรูหราพร้อมที่วางแก้วสองจุดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะคะ รองรับน้ำมันสูงสุดได้ที่ อี แปดสิบห้า นะคะ หรือโซฮอลเก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าที่จะนำไปใช้ต่อนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเพียง เจ็ด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์กิโลเพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ค่ะ เอื้องฝ่ายขายจากโยรัชดาค่ะ อ่าก่อนอื่นแล้วก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับจากโยรัชดาก็คือ หนึ่งเลยรถเราจะรับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีตัดต่อตัวถังกอไมล์กิโลนะคะ รับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเอื้องได้ค่ะ ฝ่ายขายจากโยรัชดา ขอบพระคุณมากค่ะ